สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุชจะมาแนะนำนิยายเรื่องใหม่ ที่นุชจะนำมาลงจอต่อจากคิวปิดสกิดรัก ที่เพิ่งจะปิดฉากลง เรื่องวิมานรักพยัคฆ์ร้าย เรื่องนี้ไม่ยาวค่ะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะมีประมาณ สิบเจ็ด ตอนเท่านั้น ฝากติดตามด้วยนะคะ วิมานรักพยัคฆ์ร้าย เป็นนิยายโรแมนติกโรแมนต์ที่มณีปุรัมภูมิใจนำเสนอ เป็นเรื่องราวของหนุ่มมาดเนียบกับสาวเปรี้ยวจี๊ดที่ได้รับฉายาคาสโนวีสาวพราวเสน่ห์จากนักข่าว ติดต่อกันถึงห้าปีซ้อน จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคาสโนวีตัวแม่ที่รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใด เผลอมีความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืนกับหนุ่มหล่อมาดเนียบเงียบขรึม โดยไม่ตั้งใจเพราะความมึนเมา เขาแสดงความเป็นสุภาพบุรุษที่จะรับผิดชอบเธอด้วยการแต่งงาน แต่งงาน แม่เจ้า ถามสักคำไหมว่าเจติยาอยากได้ความรับผิดชอบแบบนี้หรือเปล่า คิดเองเออเองคนเดียวตลอด แม้เจติยาจะปฏิเสธเป็นร้อยครั้ง แต่ดูเหมือนว่าคริสจะฟังไม่เข้าใจ เขาใช้ทุกวิธีที่จะทำให้เธอแต่งงานกับเขา คนที่ไม่ชอบการผูกมัดอย่างเจติยาจะตัดสินใจเช่นไร เมื่ออีกฝ่ายเกาะติดเธอไม่ปล่อยราวกับปลิง ทั้งคู่ต่างก็งัดทุกกลยุทธ์ออกมาสู้กันอย่างไม่มีทีท่าว่าจะยอมลดลาวาศอกให้กันและกัน มาดูกันนะคะว่าพวกเขาจะใช้กลยุทธ์อะไร และอีกฝ่ายจะแก้เกมอย่างไร ใครจะเป็นฝ่ายชนะ และใครจะเพลี่ยงพล้ำ ติดตามได้ในวิมานรักพยัคฆ์ร้ายค่ะ ก็ขอฝากผลงานเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านิยายเรื่องวิมานรักพยัคฆ์ร้าย จะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากมิตรรักแฟนคลับทุกท่านเหมือนเช่นเคย และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังคงอยู่เคียงข้างกัน และเป็นกำลังใจให้กันเสมอ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม นุชฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by นุชและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของนุช นิยายเรื่องนี้ และอีกหลายๆเรื่องที่นุชจะนำมาทำเป็นนิยายเสียงต่อจากนี้ นุชจะทำเป็นหนังสือเสียงเพื่อขายในเว็บ เป็นนักเขียนก็ต้องขายผลงานของตัวเอง แต่ไหนๆก็ต้องทำไฟล์แล้ว นุชเลยตัดสินใจจะนำมาอัพให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ถามว่าจะได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยไหม ได้ฟังแน่นอนค่ะ แต่หลังจากลงจบแล้ว นุชจะทิ้งไว้ให้ติดตามกันประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน จากนั้นจะปิดเนื้อหาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะทั้งหมดนะคะ จะเปิดเนื้อหาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรก เพื่อให้ฟังเป็นตัวอย่าง ฉะนั้นเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกไปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของนุชด้วยนะคะ และกลับมาพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้ได้ในเร็วๆนี้ค่ะ เกือบลืม เดือนนี้นุชจะปล่อยเรื่องสั้นจบในตอนเรื่องคุณพ่อใบสั่ง เป็นผลงานการประพันธ์ของหอมซอย โดยนุชจะให้เสียงพากย์อีกเช่นเคย แต่คงต้องขอเวลาทำไฟล์ก่อน รับรองความสนุกค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ